สวัสดีค่ะ พอดีกำลังจะไปสวนนะคะ เมื่อวาน เมื่อคืนน่ะฝนตกหนักมากค่ะ เห็นผีเสื้อบินก็เลยเดี๋ยวแวะดูก่อน ทำใจค่ะ กลัวว่าบ่อปูบ่อปลาจะมีปัญหานะคะ เดี๋ยวทำใจสักครู่ ฝนตกแรงมากเลยค่ะที่อุดร แต่ตอนนี้หายแล้ว แต่ก็ยังไม่ค่อยกล้าเข้าสวนเท่าไหร่ ทำใจยังไม่ได้ มีผีเสื้อเต็มเลยค่ะ ท้องฟ้าสีสวยด้วย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางไปสวนเรานะคะ ก็จะขับรถอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เวลาที่มาสวนก็เขียวชอุ่มแบบนี้ ผีเสื้อเต็ม ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชม วิดีโอที่ผ่านมา ขอบคุณมากนะคะ